สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเกี่ยวข้องกับพิธาริมเจริญรัตน์ฮะตอนนี้ก็ลุ้นระทึกละศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะพิจารณาตัดสินพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในเร็ววันนี้
ขอบคุณค่ะ
ให้ตีอีกทีไหม
ขอบคุณขอบคุณหญิงไก่แห่งชลบุรีเป็นการสายการปรบมือเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
ไปยุติไปแล้วรอบหนึ่ง
วันนี้นะคะ
ดังๆเลยครับเสียงชลบุรีดังๆหน่อย
เราสองคนจะมาถามคุณทิมพิธาว่า
พี่น้องชาวชลบุรีที่รักและเคารพ
คุณทิมพิธาจะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองหรือแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
คงจะถึงช่วงท้ายของเวทีปราศัยก้าวไกลในวันนี้ นอกจากสิบคนและก็สสของเราที่มายืนปราศัยในวันนี้
เดี๋ยวรอคุณทิมพิธาพูดใส่ไมค์เลยนะคะ
สิบมือสิบเสียงที่จะเข้าสภาไป เป้าหมายของเราเที่ยวนี้
เดี๋ยวหนู
สู้เพื่อเปลี่ยน
ได้เอาก่อนเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ปรบ
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนแบมและทานตะวันตัวตุลานนท์จะไปถามคุณทิมพิธาค่ะว่าคุณทิมพิธาและพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง หรือแก้ไขค่ะเราจะมาฟังกันค่ะ
ครับตัวมือดังๆให้น้องตะวันกับน้องแบมมาแล้ว ดีใจนะครับที่ได้เห็นสองคนนี้ออกมาแล้วขอทำโพลเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า สติ๊กเกอร์มันแกะไม่ออก ตอนนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิก แต่ แต่ผมต้องขอโทษน้องทั้งสอง ว่าขอให้ผมแก้ไขก่อนด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้สำหรับคำถามตอบคำถามนี้ว่าทำไมต้องแก้ไข เพราะผมเชื่อว่าการแก้ไขจะทำให้โอกาสที่กฎหมายนี้ได้รับการแก้ไขในสภามากกว่า และผมเชื่อ ว่าร่างของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การที่ไม่ใช่ว่าให้ใครเอาสถาบันมาทำร้ายกันการตั้งคำวิจารณ์ไม่ต้องติดคุกการลดโทษออกมาการเอากฎหมายฉบับนี้ออกจากหมวดมั่นคงไม่มีใครต้องติดคุกเพียงแค่ตั้งคำถามอีกต่อไป และถ้าครย.พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาพรรคก้าวไกลก็จะสนับสนุนครย.เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องทั้งสองคนที่พี่ต้องขอแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง ในสภาก่อน ถ้าสภายังไม่ให้ได้รับการแก้ไขเหมือนอย่างรัฐสภาชุดที่ผ่านมาแล้วเราไปยกเลิกด้วยกันครับ ก็คงได้
ขออีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตค่ะ ให้สสข้างหลังทุกคนนะคะ ติดยกเลิกหรือแก้ไข
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือการแสดงออกเป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะ ถ้าคนไหนไม่อยากติดไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ใช่ค่ะ
และแต่ว่าถ้าจะติดยกเลิกหรือแก้ไข เป็นความคิดเห็นเป็นความคิดเห็นของทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ในความคิดเห็นนะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไรเราเข้าใจกันได้
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยครับ เอาสสลุกเลย
แบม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  อ่านี่คือสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยนะครับผู้สมัครทุกคนของเราจะติดสติ๊กเกอร์ การทำโพลแบบนี้นะครับไม่ควรจะถูกดำเนินคดีใช่ไหมครับพี่น้อง
แน่นอนแน่นอน
ทำไมกันถามคำถามแบบนี้กับบางเรื่องน้องสองคนนี้กลับถูกดำเนินคดีประเทศไทยไม่ควรจะเป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับดังนั้นเราต้องมาช่วยกันนะครับขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมนี้ให้ดีกว่า นะครับผู้สมัครของเราทุกคนแสดงความเห็นอย่างชัดเจนนะครับ
ที่ผ่านมาพิธาก็ออกมาปฏิเสธก้าวไกลก็ออกมาปฏิเสธนะฮะหลังจากที่ มีการฟ้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและก็เตรียมพิจารณา ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญกำหนดวันพิจารณาคดีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ปมหุ้นสื่อหาเสียงนะครับพร้อมกันสองคดีสิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญประชุมหารือคดีที่น่าสนใจในกรณีกรรมการเลือกตั้งกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับอนุ หก ประกอบมาตรา แปดสิบเก้า อนุ สาม หรือไม่ กรณีที่เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ไอ ที วี มหาชนจำกัดนะครับซึ่งประกอบ กิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆอยู่ในวันที่สมัครเลือกตั้ง เป็นเหตุให้สมาชิกสภาสภาพนะครับ ของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับของนายพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง อนุ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุ สาม หรือไม่ นะครับโดยคดีดังกล่าวศาลรัฐธรรมนูญสั่ง รับคำร้องเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งนายพิธายืนขยายนะครับขออภัยฮะยื่นขยายเวลา นะครับคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาสองครั้งครั้งละสามสิบวัน โดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับดำเนินการตามกระบวนการพิจารณาแล้วสิบเอ็ดครั้งเรียกให้บุคคลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำความเห็นจัดส่งเอกสารจำนวนสิบสองราย ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยและให้คำร้องชี้แจงพยานหลักฐานบุคคลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งศาลเรียกไปก่อนหน้านี้ และเรียกบุคคลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งคำชี้แจงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมด้วย โดยกำหนดนัดพิจารณาคดีต่อในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุม กรณีของนายธีรยุทธ์ สุวรรณเกษรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล นะฮะและพรรคก้าวไกลได้เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไข เพิ่มเติมมาตรา กฎหมายอาญาเพื่อเพิกถอนนะขออภัยฮะเพื่อยกเลิกกฎหมายประมวล กฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองโดยเป็นนโยบายในการหาเสียงและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ นะครับซึ่งคดีดังกล่าวผู้ถูกร้องทั้งสองนะครับยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมระบุพยานบุคคลนะครับทะเบียน ระบุพยานบุคคลเพิ่มเติมนะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญสั่งรับคำร้องเมื่อ สิบสอง กรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการตามกระบวนการพิจารณารวบรวมหลักพยานหลักฐานมาแล้วถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณา ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็นจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่ที่ได้รับหนังสือแล้ว และ กำหนดนัดพิจารณาต่อ ในวันและเวลาเดียวกันในกับคดีแรกก็คดีทั้งสองคดีฮะในเรื่องว่าจะเป็นหุ้นสื่อไม่ว่าจะเป็นนำเรื่องของ มาตราหนึ่งหนึ่งสองมาทำการหาเสียง นะครับเรื่องของหุ้นพิธาเนี่ยนะฮะก็คงชัดเจนแหละนะฮะรอดยาก ทราบไหมฮะก็รู้ได้ไงว่ารอดยากก็ศาลพักการทำงานไปแล้วอ่ะ นะฮะพิธาเนี่ยโดนพักการทำงานไปนั่นศาลต้องเชื่อ นะครับว่าพิธามีความผิดจริง นะครับจึงสั่งให้พักการทำงานเพราะเกรงจะได้รับผลกระทบ กลับประเทศ กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับคดีนี้พิธารอดยาก นะครับแล้วก็คดีนี้ที่สำคัญก็คือรู้อยู่แล้ว นะครับ ว่าเป็นผู้ขาดสมบัติแล้วก็ยังคงมาลงสมัครงานนี้มีโทษจำคุก ถึงสิบปีเลยนะครับ คดีนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ฟ้องเองหลังจากที่มีมีผู้ร้องหลาย หลายคนเนี่ย นะฮะกกต.ก็เป็นคนยื่นคำฟ้องให้กับศาลรัฐธรรมนูญเอง นะ ส่วนหุ้นของ ไอ ที วี ตอนนี้พิธาก็โอนไปให้กับนอมินีคือน้องชายเป็นที่เรียบร้อย ส่วนคดีที่สองเนี่ย นะฮะสำคัญนะฮะเกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกล ด้วยนั่นหมายความว่าพรรคก้าวไกลเอาเรื่องนี้มาทำการหาเสียงนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียง นะฮะนำเรื่องของความมั่นคงมาหาเสียงอันนี้คุณส่วนลองพิจารณาดูแล้วกัน ว่าเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดหรือไม่ที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ห้ามนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียงเนี่ย นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมหุ้นส่วนคิดว่ามาตราหนึ่งสองเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์หรือไม่นะหุ้นส่วนลองพิจารณาดูฮะ ทั้งสองคดีนะฮะศาลรัฐธรรมนูญจะนัดวินิจฉัยอีกรอบนะครับแล้วก็จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาตัดสินแล้วล่ะไม่มีอะไรมาก คดีนี้พิธาระทึกก้าวไกลระทึกนะฮะพิธาถ้าโดนนะถ้าโดนนะถ้าไม่โดนก็รอดไปถ้าโดนก็พ้นจากตำแหน่งนะฮะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง มีโทษจำคุกศาลจะให้จำหรือจะรอลงอาญาก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาล นะครับซึ่งจะโดนขนาดไหนก็ต้องไปโดนตั้งแต่เริ่มต้นเลยฮะตั้งแต่เป็นสสตั้งแต่สมัยแรก นะถ้าโดนนะ นั่นหมายความว่าสำหรับผมผมมองว่าโอกาสรอดยาก นะครับส่วนเรื่องของก้าวไกล นะฮะที่ ใช้เรื่องของ มาตราหนึ่งสองไปหาเสียงเนี่ยนะฮะเรื่องของการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ไปทำการหาเสียงในช่วงการเลือกตั้งเนี่ยรัฐธรรมนูญเขียนไว้ห้ามนะ เขียนห้ามมาเลยเรื่องนำพระมหากษัตริย์มาหาเสียง แต่การที่ก้าวไกลทำเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เป็นความผิดเฉพาะตนนะไม่ใช่ความผิดเฉพาะตัวเฉพาะพิธาที่เป็นหัวหน้าพรรคในตอนนั้นนะ แต่มันเป็นความผิดทั้งพรรค นั่นหมายความว่าก้าวไกลมีโอกาสจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกั้นกลาง ระหว่างหัว ใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดี ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกั้นกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดี ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน